จริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่ใช่คนรักแมวหรอกนะ แต่เห็นอะไรแล้ว ที่คิดว่าดี ก็นึกถึง เลยซื้อมาฝาก อืม ต้นไผ่แมว เห็นว่าเขาดีต่อสุขภาพแมว อืม เห็นไหม เห็นน้องกินได้ ฟินขนาดนี้ เราคนซื้อ ซื้อมาก็มีความสุขเนาะ ดูดิ โอ้โห เคี้ยวมันเลยอะ ฟินมาก อืม โอ้โห ดูเสียงไหม กินกรุบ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 เลยอะ อือหือ อร่อยไหมลูก นะมา ไม่มองเราเลย ไม่สนใจเราเลย กินแบบอร่อยมาก อืม นะ เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจ มีอะไรก็อยากจะซื้อมาฝาก แต่จริงๆแล้วไม่ได้ชอบแมวนะ เออ ไม่ได้ชอบเลย